สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตยา ร่มจันทร์ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่แปดห้า นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ วันนี้จะมานำเสนอ งานรายวิชา เอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งสาม กายวิภาคศาสตร์ เรื่อง ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงประกอบด้วยอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก อวัยวะสืบพันธุ์ภายใน และยังรวมไปถึงต่อมน้ำนม โดยระบบสืบพันธุ์เพศหญิง นอกจากจะมีหน้าที่สร้างไข่ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงแล้ว ยังมีบทบาทหลังจากการปฏิสนธิ โดยการเลี้ยงดูและปกป้องตัวอ่อนให้เจริญเติบโตและพัฒนาในครรภ์ จนกระทั่งหลังคลอดยังคงเลี้ยงดูทารกด้วยนมแม่ นอกจากนั้นยังสร้างฮอร์โมนเพศหญิง หน้าที่ของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง หนึ่ง สร้างเซลล์สืบพันธุ์และฮอร์โมนเพศหญิง สอง เป็นตำแหน่งของการปฏิสนธิของไข่กับอสุจิ และเป็นที่ฝังตัวของตัวอ่อนหลังจากการปฏิสนธิ สาม เป็นที่รองรับองคชาตของเพศชายขณะมีเพศสัมพันธ์ สี่ สังเคราะห์และหลั่งน้ำนมเพื่อเป็นอาหารให้ทารก อวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงภายนอก หรือเรียกว่าวาล์ว ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณที่ฝีเย็บ ประกอบไปด้วย หนึ่ง มอนส์พูบิส หรือเนินหัวหน่าว สอง เลเบียเมโจรา หรือแคมใหญ่ สาม เลเบียไมโนรา หรือแคมเล็ก สี่ คลิทอริส ห้า เวสติบูล หก เกรเทอร์เวสติบูลาร์แกลนด์ หรือบาร์โฮลินแกลนด์ อวัยวะเพศหญิงภายใน มีลักษณะเป็นแผ่นกว้าง เรียกว่า Broad ligament ช่องคลอด ช่องคลอดเป็นท่อกล้ามเนื้อ ยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร อยู่ทางด้านหลังต่อกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะ และอยู่ด้านหน้าต่อไส้ตรง ปลายด้านล่างของช่องคลอดมีรูเปิดออกสู่ภายนอกบริเวณเวสติบูล เรียกว่า Vaginal Orifice ซึ่งมีรอบๆ Mucous Membrane เรียกว่า ไฮเมน ส่วนทางด้านบนของช่องคลอดที่อยู่รอบๆปากมดลูกเกิดเป็นร่องเรียกว่า ฟอร์นิกซ์ แบ่งออกเป็น Anterior Posterior และ Lateral Fornix ช่องคลอดมีหน้าที่รองรับพีนิสขณะมีเพศสัมพันธ์ เป็นทางออกของประจำเดือน และเป็นทางผ่านที่ให้กำเนิดบุตร มดลูก มดลูกมีหน้าที่เป็นทางผ่านของอสุจิเพื่อไปผสมกับไข่ที่ท่อนำไข่ และเป็นที่รองรับการฝังตัวของตัวอ่อน เป็นอวัยวะที่ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อ รูปร่างคล้ายลูกแพร์ มีโพรงอยู่ภายในตรงกลาง วางตัวอยู่ระหว่างกระเพาะปัสสาวะทางด้านหน้าและเรคทัมทางด้านหลัง สำหรับผู้หญิงที่ยังไม่เคยตั้งครรภ์ มดลูกจะมีขนาดประมาณ เจ็ดจุดห้า คูณ ห้า คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร มดลูกแบ่งออกเป็นสามส่วน ฟันดิส เป็นส่วนบนโค้งนูนเหมือนโดม อยู่เหนือท่อต่อนำไข่ บอดี้ เป็นส่วนกลางถัดลงมาจากฟันดิส ภายในมีช่องว่าง เซอร์วิกซ์ เป็นส่วนล่างสุด ยื่นลงไปในช่องคลอด ผนังมดลูกแบ่งออกเป็นสามชั้น ชั้นที่หนึ่ง เพริมีเทียม เป็นชั้นนอก ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อประสาน ซึ่งมีเยื่อบุช่องท้องหุ้มด้านนอก ชั้นที่สอง ไมโอมีเทรียม เป็นชั้นกลางมีความหนาที่สุด ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบเรียงตัวสามชั้น เรียงตัวในแนวยาวสลับกับแนวขวาง แต่แยกจากกันไม่ชัดเจน ชั้นที่สาม แอนโดมีเทรียม เป็นชั้นใน ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อบุผิว ชนิด Simple Columnar Epithelium ที่แทรกตัวลงไปด้านล่าง เกิดเป็นต่อม Uterine Gland ชั้นนี้แบ่งย่อยเป็นสองชั้น ได้แก่ Functional Layer เป็นชั้นในสุด ที่มีการหลุดออกไปเป็นประจำเดือน สอง Basal Layer Stratum Basalis ชั้นนี้อยู่ถัดออกมาจากทางด้านนอกของ Functional Layer เป็นชั้นที่จะขึ้นมาแทนที่ Functional Layer ที่หลุดออกไปเป็นประจำเดือน ท่อนำไข่หรือปีกมดลูก ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของไข่ที่ออกจากรังไข่เข้าสู่มดลูก ท่อนำไข่เป็นบริเวณที่อสุจิจะเข้าไปปฏิสนธิกับไข่ รังไข่ รังไข่เป็นต่อมเพศหญิง มีจำนวนหนึ่งคู่ มีรูปร่างคล้ายเม็ดอัลมอนด์ มีขนาดยาวประมาณสามเซนติเมตร อยู่บริเวณค่อนไปทางด้านหลังของช่องเชิงกราน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง และสร้างฮอร์โมนเพศหญิง การตกไข่ การตกไข่เป็นกระบวนการที่ Mature Follicle แตกและไข่ออกจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่ ปกติมีไข่หลุดออกมาครั้งละหนึ่งใบ สลับกัน ในรอบเดือน ยี่สิบแปด วัน การตกไข่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ของรอบเดือน โดยเป็นผลจาก ลูทิโนซิงฮอร์โมน การเจริญเติบโตของไข่ระยะต่างๆ ระยะที่หนึ่ง Primordial Follicle เป็นระยะที่พบตั้งแต่ทารกแรกเกิด มีจำนวนประมาณ สี่แสนใบ แต่ละฟอลลิเคิลประกอบไปด้วยเซลล์ขนาดใหญ่อยู่บริเวณกลางฟอลลิเคิล ซึ่งต่อไปเจริญเป็นไข่ และเซลล์แบนล้อมรอบ เรียกว่า ฟอลลิคูลาร์เซลล์ ระยะที่สอง Growing Follicle เกิดในระยะวัยสาว ภายในฟอลลิเคิลมีการเปลี่ยนแปลงโดยเพิ่มจำนวนของชั้นฟอลลิคูลาร์เซลล์ ส่วนไข่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ชั้นที่สาม Mature Follicle ระยะนี้ฟอลลิเคิลขยายใหญ่ และมีของเหลวในเอนทรัมมาก ต่อมน้ำนม ต่อมน้ำนมเปลี่ยนแปลงมาจากต่อมเหงื่อ ทำหน้าที่สร้างน้ำนมหลังการคลอด ประกอบไปด้วยต่อมน้ำนมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีท่อนำน้ำนมไปสู่หัวนม และมีเนื้อเยื่อไขมันอยู่ใต้ผิวหนัง ส่วนรอบๆหัวนมจะมีผิวคล้ำ ซึ่งเรียกว่า แอริโอลา ขณะที่ตั้งครรภ์เต้านมจะปรับตัวและเตรียมตัวเพื่อผลิตน้ำนมมาเลี้ยงทารก และภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากการคลอดบุตรแล้ว เต้านมจะเริ่มผลิตน้ำนม โดยฮอร์โมนจากต่อมไพทูไอทารี คือโปรแลคตินจะไปกระตุ้นการผลิตน้ำนม เมื่อทารกดูดหัวนม จะทำให้ต่อมไพทูไอทารีจะถูกกระตุ้น และจะหลั่งฮอร์โมนออกไซโทซินออกมาเพื่อไปกระตุ้นน้ำนมให้ไหลออกมา ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ